ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง นี่มาอยู่กับผมสมคนคนหน้าหมีคนคนเดิมนะครับ เรามาอยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลานะวันนี้นะ เอาทุนมา 86,000 นิดๆ ไม่ได้ฝังเข้าฟรีหวังเต็มหน้าอย่างเดียวและหวังได้กำไร โอเค ตอนนี้ได้เจครับ25 บาทคูณ2ได้มา87 บาท 50ไปอีกทีหนึ่ง ได้ปูอยู่ช็อตนี้สวยงาม130ช็อตนี้210 บาท62.50มีทอนครับ ดอกนี้ เอาเรื่องจัดครับ เป็นไงอ่ะ ช็อตนี้สวยงาม เอ้ยล่วงลงมาสิไม่ได้หวังนะฟรีสปินนะแต่ว่าล่วงลงมา โอ้โหเธอมันอีนางตอแหลจริงๆไม่ล่วงไม่ลงไม่อะไรเลย ไม่รู้อะไรเจออย่างนี้ ไม่พูดเพราะกับมันละผมบอกเลยนะ โอ้โห แตกทีเต็มหน้าอย่างนี้มันหอมฉุยซะเหลือเกินนะคุณผู้ชม แม่ ใครที่สนใจเล่นเว็บเดียวกับผมก็ กดเข้ามาในลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขออีกทีหนึ่งเพื่อน โอ้โหปลาอย่างนี้สวยงามเต็มแหเต็มกระด้งอ่ะ บอกเลย ถ้าเป็นภาษาคนตกปลาก็ ไม้นี้ดี หมายเขาเรียกหมายหมายนี้ดีนะ ออกเนอร์ ขออีกทีได้ไหม ไม่ให้อีก มา อีห่วงจังเลยเนี่ย ต้องแอบลักลอบมั้งปลานี่ แอบลักลอบหวานเพราะเจ้าของจับได้ก็วิ่งหนีฮะ บึ้ม จบที่คูณ2ได้มา10 บาท โอ้ยเนาะ คนบ้านเดียวกันน่ะ ใช่ไหม ผมเลย สุดยอดแล้ว วิ่งหน้าไปหนึ่งทีครับคุณผู้ชม60อีกทีนึง เฮ้ยได้มา70 70มีทอน เกมนี้มันดูแบบ เวลามันจะแตกมันก็ต้องรอพักหนึ่งนะผมบอกก่อน ผมเข้าตอนนี้ผมเข้าข้างเน็ตตัวเองไว้ก่อนแหละ พูดแค่นี้เน็ตผมแรงที่สุดในปัตตภีเนี่ย คุณดูมันแตกดีขนาดนี้ดูขอบตาผมขนาดนี้เนี่ย อะไรมันจะดีขนาดนี้นะผมนี่มัน งงใจเหลือเกินนะผม ปึ๊บ เป็นไงล่ะมันมาอีกแล้วช็อตนี้40 บาท โอ้ยเต็มหน้าไปหนึ่งทีเป็นไงเต็มหน้าไปอีก2ที360วงกลมพอดีเอ้า360วงกลมพอดี ช็อตนี้752ครับไม่ได้บอกหวยนะแต่อย่าไปซื้อนะบอกก่อน อันนี้น่าจะหมดมากกว่าสล็อตนะผมบอกก่อน ถ้าสำหรับเป็นวัยรุ่นนะไม่ต้องกลัว การลงทุนเขาเรียกคือการลงทุนโอ้โหช็อตนี้เต็มหน้าแต่ได้มา55 บาทไอเราก็งงใจแดะเลยอย่างเงี้ย ฉันเลยไม่ชอบใจเลยเนาะ บึ้ม เห็นไหมผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้ามันหมุนนานๆเนี่ยอย่าโทษเน็ตเราเขากำลังแจกจำไว้ โอ้โห โอ้โห ไอ้ ได้ปลาแดงนะไม่ใช่ปลาทองเขาเรียกปลาแดงอย่างนี้เรียกปลาแดงปลากรายปลากราย กายจะเป็นบ้านะไม่ใช่กายจะเป็นคนดีกายจะเป็นบ้า จะปวดนะครับโอ้โห เคเจเต็มหน้าอย่างเงี้ย ปอปลาตาแดงอีกแล้วน้ำเต้าอีกโอ้ไม่มีว่ะ พูดไปตั้งนานว่าน้ำเต้าน้ำเต้าแต่ไม่มีมาให้อะไรครับคุณผู้ชม ผมเลยไม่อยากจะกั้นหายใจลงตามมันลงไปเลยนะ ได้ปลาตาแดงมาอีกแล้วปลาตาแดงอ่ะรู้จักไหมอะไรก็ไม่รู้เลยเหรียญจีนเหรอเห็นไหมเหรียญจีน นะปากก่อน JQ ครึ่งหน้าไปหนึ่งทีไปแจ้ไม่มาครับ นี่ฟรีสปินจะไม่มาจริงๆเหรอคุณผู้ชม ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะผมบอกก่อน ได้หรือขาดทุนผมก็เอาไปกินเหล้า บึ้ม เจมาคิวมา โอ้โห ไม่มาสรุปไม่มีอะไรมาเลยนะ สวย ยูเจ โอ้ย เจได้อยู่ นิ่งนะคุณผู้ชม อุ้ยช็อตนี้ครึ่งหน้ากระดานไป1ที67 บาท ไปกุ้งไหม กุ้งไม่ได้ได้มาเจกับคิวอีกแล้วครับ ออกง่ายออกดีจริงๆเลยอย่างเงี้ย ชมคิดเอาสิ นะ มาอีก10ทีสุดท้ายเลยเราจะจากลากันไปแล้วนะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทั้งหลาย บึ้ม บึ้มอุ้ยดอกนี้ ครึ่งหน้ากระดานแบบเต็มสูบนะ อีกครึ่งหน้ากระดานบอกเลย วันนี้ผมสมขุนคนหน้าหมีขอกราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับ